เนี่ยครับสังเกตดีๆนะครับมันจะมีรอยบุ๋มของชุดสี ซึ่งทั้งคันน่ะ ชุดสีก็ทำมาดีมากอะครับมาติดขัดกับอีแค่ รอยบุ๋มตรงนี้ซึ่งมันเป็นรอยบุ๋มจากการ ที่ข้างในเนี่ยมีจุดยึดมีขา แต่ในรถปีเก่าๆก็จะมีประมาณแบบเนี้ย แต่เขาก็ไม่มีรอยบุ๋มแบบนี้นะครับซึ่งรอยบุ๋มแบบเนี้ย เราก็แค่โป๊สีก่อนที่จะทำสีงานชิ้นนี้ก็หายคือ Xmax เนี่ย เป็นรถที่ดีนะผมใช้มาก็คือ ทุกอย่างเนี้ยบหมดก็คือพูดง่ายๆว่าชิ้นเนี้ยทั้งคันเนี่ยมันคือเพชร แต่ในเมื่อเพชรทั้งเม็ดน่ะมันมี ตำหนิแค่ตรงนี้อันนี้คือทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับซึ่งในรถปีเก่าเขาก็มีขาแบบนี้ข้างในเหมือนกัน แต่ชิ้นสีเขาเรียบผมไปส่งดูหมดแล้ว ก็อยากจะให้ทาง ยามาฮ่าน่ะแก้ไขหน่อยไม่ได้มาโจมตีแต่ตอนนี้ทั้งคันเนี่ยผมหาตำหนิไม่เจอเลย คือมันก็คือเพชรเลยอะครับแต่ในเมื่อถ้าเพชรมีตำหนิอะ เขาก็จะเจียเขาก็จะแก้เนี่ย ในส่วนอื่นๆเนี่ยโอเคแต่ในส่วนชิ้น หน้าเรียบๆสวยๆแบบเนี้ยมันไม่ควรจะ มีตำหนิ นะครับอย่างไอ้เนี้ยชิ้นงานมันเป็นชิ้นเรียบเรียบเรียบปุ๊บจะมาเจอตำหนิที่ตรงเนี้ย เป็นทั้งสองข้างนะครับแล้วก็สีแดงเงาเนี่ยจะมองเห็นมากไอ้เนี่ยที่ผมลูดกล้องขึ้นลงเนี่ยณจุดเนี้ย โอเคนะครับลองมองดู ยังไงก็ฝากให้ยามาฮ่าควรแก้ไขอันนี้ไม่ได้โจมตีนะ คือ Xmax ตัวใหม่เนี่ยสวยมากคือเพชรนะครับแต่ตอนนี้เพชรมันมีตำหนิ ไอ้ ท่านผู้ใหญ่ Honda ไอ้ยามาฮ่าช่วยดูหน่อย นะครับไอ้นี่แก้ง่ายมากก็คือก่อนที่พ่นมาน่ะ โป๊สีและขัดก็จบแล้วครับคืองานมันสวยอ่ะรถยนต์เนี่ยเขามีการอาการอะไรทั้งคันนั่นแหละเขาก็โป๊สีก่อนมารถนี่ถ้าเกิด คิวอย่างเงี้ยมันจริงๆคือหลุด QC อ่ะแต่มันจะเป็นในสีอื่นๆหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมจะลอง ไปดูตามศูนย์แต่เมื่อวานลองคุยไปกับทางยามาฮ่าแล้วเขาบอกว่าเขาเคลมเฉพาะเครื่องยนต์เรื่องประกันคุณภาพรถน่ะแต่เขาไม่ประกันเรื่องสี และตอนนี้มันมาเป็นแบบนี้ครับมันไม่ควรเป็นไง มันเสียชื่อยามาฮ่าและก็มันเก็บงานง่ายมากก็เพียงแค่โป๊ก่อนพ่นเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ทุกอย่างเนี้ยบหมดเลยตัวนี้รู้สึกงานประกอบงานเลยจะดีกว่าตัวเดิมเล็กน้อยแค่นี้นะครับก็ฝากไปดูรถตัวเองด้วย Xmax 2023 ครับ